สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านชวนชมนะครับวันนี้ก็นะครับฟ้าหลังฝนนะครับสุราษฎร์ธานีนะเห็นแดดแล้วนะครับเพื่อนๆเก้าโมงกว่าๆนะครับแดดจ้าแบบนี้เลยนะครับเนาะเป็นสัญญาณที่ดีครับหลังจากเราเจอฝนมาสองอาทิตย์สวนเละเป็นโจ๊กเลยทีเดียวครับเพื่อนๆอ่ะมาครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องเพชรบ้านนาฟ้าหลังฝนของเพชรบ้านนานะครับเนาะนี่นะครับไม้ปลอดสารเรายังอยู่ได้นะครับเรายังอยู่ได้นะครับอันนี้จะเป็นเพชรบ้านนา เป็นรากตะขาบนะครับเพื่อนๆรากตะขาบแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับรากตะขาบสวยๆนะครับแล้วก็ต้นนี้ฟอร์มดีนะครับฟอร์มดีฟอร์มชัดกิ่งเมนชัดเจนนะครับกิ่งเมนชัดเจนแบบนี้เลย นะครับไซส์นี้อยู่ในกระถางสิบนิ้วนะครับอยู่ในกระถางสิบนิ้วทำรากตะขาบไปนะครับเนาะใครที่สนใจเพชรบ้านนาที่เป็นทำรากตะขาบไปแล้วนะครับไซส์เล็กผมก็มีนะนะครับไซส์เล็กอยู่ที่กระป๋องแปดนิ้วนะครับใครที่สนใจต้นละสองร้อยนะครับทำรากตะขาบไว้แบบนี้แล้วนะนะครับต้นละสองร้อยใครที่สนใจก็แคปทักมาได้เลยนะครับเนาะใครที่อยากได้เพชรบ้านนาที่เป็นรากตะขาบแบบนี้มีเยอะนะครับมีเยอะเพราะว่าผมเพิ่งจะตัดแต่งรากเลยทีเดียวต้นละสองร้อยบาทนะครับเนาะจะเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับจะเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดสนใจก็ทักมาครับอยากจะขอรูปเพิ่มเติมก็ได้นะครับนี่คือตัวอย่างบางตอนนะครับ อีกต้นหนึ่งสวยเหมือนกันนะครับนี่นะครับพอเจอฝนมานะครับผมยังไม่ได้รดน้ำตั้งแต่นู่นเลยนะครับตัวนี้สวยครับผมนะครับอันนี้จะอยู่ในกระถางสิบสี่นิ้ว แบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับนี่คือเพชรบ้านนาสวนบ้านชวนชมนะครับเพื่อน นะครับฟอร์มดีนะครับฟอร์มดีใบสวยแล้วก็รากสวยรากสวยๆแบบนี้เลย อืมนะครับ นะครับตัวเล็กก็มีขายมีจำหน่ายนะครับใครที่อยากได้ก็ทักมาได้เลยนะนะครับอยากจะได้ไปเลี้ยงนะครับเพชรบ้านนาเป็นไม้เศรษฐกิจเลี้ยงง่ายแล้วโตไวถ้าเกิดเลี้ยงโตไวๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ราคาดีด้วยนะครับเพชรบ้านนาราคาไม่ตกนะครับตัวนี้อยู่ในกระถางสิบสี่นิ้วครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ นี่นะครับตัวนี้อยู่ในกระถาง สิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้วจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับรากก็จะเริ่มสวยแล้วนะครับนี่คือเป็นเพชรบ้านนานะครับที่จะเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับเป็นนี้สายพันธุ์ดั้งเดิมนะใบสวยนะครับเพื่อนดูใบเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆพาเพื่อนๆไปดูต้นใหญ่นะครับ นี่ต้นใหญ่ที่ก็สวยนะครับเพื่อน แบบนี้เลย นะครับดูรากครับรากเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อน อืมนะครับนี่ขนาดเจอฝนมาสองอาทิตย์สบายสบายครับไม้ปลอดสารมันต้องแบบนี้ครับผมตัวนี้กิ่งเมนอ่าตัวนี้จะเมนเมนสั้นนิดนึงนะครับแต่ก็โอ้นะครับแต่พวกโครงสร้างอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรากนะครับไม่ว่าจะเป็นรากนะครับ ตัวนี้ใครสนใจอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งให้นะครับเพื่อน หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งให้ นะครับผม ต่อไปครับไปดูอีกต้นหนึ่ง อีกต้นนึงเพื่อนๆเห็นไกลๆสวยไหมครับผมนี่ใบ นะครับใบจะใบยาวนะครับสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับใบจะยาวนะครับแต่คุณลูกค้าอุดมสมบูรณ์มากนะครับไม้ปักใต้นะคุณค้านี่เป็นไม้ปักใต้ แบบนี้เลยนะครับผมเจอฝนเราก็บยั่นครับรากตะขาบทำไว้แบบนี้แล้ว นะครับรากตะขาบเป็นแบบนี้ นะครับสวยๆแบบนี้เลย โอ้โหเพื่อนนะครับเนาะเมนชัดตัวนี้นะครับเมนตัวนี้ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับเนาะ ใครที่ชอบครับตัวนี้ตัวนี้ยังไม่เสนอราคานะครับเนาะตัวนี้สวยมากนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นะ นะครับ ต่อมาครับเป็นราก ธรรมชาติบ้างรากธรรมชาติต้นนี้ก็สวยนะครับเด่น นะครับเด่นปุ๊บนะครับเมนชัดเจนนะครับเมนชัดเจน แบบนี้เลยนะครับเพื่อนเมนชัดนะครับแล้วก็ น่าเลี้ยงกันเลยทีเดียวครับเพื่อนอ๋อนี่คือเพชรบ้านนาสวนบ้านชวนชมนะครับเพื่อนเนาะ ไอ้พวกนี้นะครับตัวนี้ใครที่สนใจตัวนี้ใบกำลังจะออกนะครับเกสรแรบนะครับเพชรบ้านนาอยู่ในกระถางสิบนิ้ว นะครับตัวนี้ใครที่สนใจก็จัดได้เลยครับวันนี้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งให้ครับผม รวมจัดส่งให้อยู่กระถางส่งแบบถอนรากนะครับสองต้นนะครับเนาะสี่ร้อยห้าสิบต้นใหญ่นะครับเพื่อนดูราก นะครับ เป็นเกสรแรบนะทุกตัวเลยทีเดียว นะครับตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบรวมจัดส่งให้ครับใครที่สนใจก็แคปแล้วก็ทัก มาได้เลยนะครับทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้เลยที่ตรงหัวเรื่องนะครับเพื่อนๆเนาะ พาเพื่อนๆมาดูมุมนี้ต่อครับพาเพื่อนๆมาดูทรงแท่งครับ ทรงแท่งโอ้โหสวยงามครับผมทรงแท่งนะครับแล้วก็มีหลายๆทรงเลยทีเดียวครับเพื่อนดูเองเลยนะครับเนาะ โอ้โหใครที่ชอบทรงนี้ นะครับสวยงามนะครับโอ้โหไม้ทุกต้นมีราคานะครับใครที่อยากได้ต้นไหนก็แคปมานะครับอันนี้จะเป็นกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนนะครับฝนตกครับเพื่อนๆน้องน้องทิ้งใบ นะครับน้องทิ้งใบเพื่อที่จะออกดอกนะครับเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้เห็นเกสรแลบนี่นะครับพร้อมออกดอกคุณคิดลูกค้าใบไม่มีแล้วมีแต่ดอกเพื่อนๆคิดว่ามันจะสวยแค่ไหนกับเพชรบ้านนาเซตนี้ นะครับเป็นนี้เป็นกิ่งตอนหมดเลยนะครับเพื่อน เซตนี้ สวยงามครับ อือหือนะครับอันนี้จะเป็นทรงแท่งนะครับทรงแท่งเพชรบ้านนาสูงประมาณเมตรยี่สิบนะครับสูงประมาณเมตรยี่สิบ นี่นะครับสนใจต้นไหนแคปได้เลยนะครับผม เพชรบ้านนานะครับหลายๆต้นหลายๆไซส์หลายๆราคาราคาครับ ข้างในจะเป็นราชินีนะครับข้างในนี้จะเป็นราชินีพันดอก สวยๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับ ใครที่ชอบ ชวนชมนะครับไม่ว่าจะเป็นอาราบิคัมหรือแม้กระทั่งเพชรบ้านนานะครับส่วนส่วนใหญ่นะครับผมจะชอบเลี้ยงที่สวนผมจะเน้นเป็นเพชรบ้านนานะครับสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับแล้วก็ราชินีพันดอกนะครับแล้วก็อาราบิคัมก็จะมีนะมีนะครับแต่ก็จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับแบบนี้เลย โอ้โหตัวนี้คุณลูกค้าดูเมนเมนโตมากนะครับเมนชัดเจนเมนโตนะครับอันนี้จะเขาเรียกว่าเจ้าเมนโต นะครับอันนี้เป็นเพชรบรรณาทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนราคาดีครับคุณค้าสนใจต้นไหนราคาคุยกันได้ครับผมเนาะ ครับถัดมาครับมาดูมุมนี้ มุมนี้อือหือเพื่อนๆ โพดโพต้นนี้ นะครับ ต้นใหญ่ นะครับใบนะครับกำลังออกน้องทิ้งใบเพื่อที่จะออกดอกนะครับเพื่อนๆนะครับทรงธรรมชาติสวยๆธรรมชาติตั้งแต่งแต้มยิงครับเพื่อนๆแบบนี้เลยนะครับ อีกต้นหนึ่ง นะครับ อีกต้นหนึ่งจะเป็นรากตะขาบนะครับเพื่อนเนาะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับรากตะขาบ อืมนะครับ ใครที่ชอบเพชรบ้านนากด subscribe ผมไว้ได้เลยนะครับเพื่อน สวยงามพระรามแปดแบบนี้เลยนะครับสองต้นนี้นะครับเนาะตั้งไว้หน้าบ้านสวยๆเลยทีเดียว ครับ ต่อมาครับมาดูราชนีบ้างครับเนาะราชนีคุณคะทิ้งใบฝนตกเยอะมากนะครับ ทิ้งใบ นะครับ นี่เพชรบ้านนาคุณคะนี่คือเกิดจากสาเหตุฝนเยอะนะครับเพื่อนพอฝนเยอะนะครับ น้องก็จะ ทำให้ใบทิ้งใบแบบนี้นะครับเนาะ ใบแบบนี้นะครับ นี่คือที่เป็นใบเหลืองๆแบบนี้คือเกิดจากราน้ำค้างนะครับเพื่อนฝนเยอะเกินไปนะครับฝนเยอะเกินไปน้องไม่อยากจะสังเคราะห์แสงนะครับ น้องก็จะทิ้งใบนะครับเนาะถ้าเกิดพอฝนเยอะปุ๊บแล้วฝนหยุดไปนะครับ น้องก็จะออกดอกนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูกาลออกดอกของชวนชมนะครับ แบบนี้เลยครับนี่ก็เพชรเพชรบ้านนานะครับ อันนี้จะเป็นรากตะขาบน้องตู ถูกป่ะอันนี้จะเป็นหัวฟูนะครับเนาะอ่าเมนเมนก็มีนะครับ เมนกลางก็มีแหละ แต่มันจะเป็นหัวฟูนะครับเขาเรียกว่าทรงหัวฟู นะครับหรือทรงพุ่มนั่นแหละนะครับเนาะก็จะมีเพชรบ้านนาใครที่ชอบทรงพุ่มนะครับตัวนี้จะเป็น หน้าวังนะครับ หน้าวังนางพญา อันนี้ก็เป็นราชนีนะครับ ต้นใหญ่ๆนะครับรากธรรมชาตินะครับ เป็นราชนีนะครับ ยาเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งจะตกเพิ่งจะได้ออกมาถ่ายรูปสวยๆให้สำหรับเพื่อนๆนะครับ แต่ดีๆแบบนี้เลยนะครับผมเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับเนาะขออนุญาตถ่ายแนวนอนนะครับ ลง YouTube มันมันจะชัดเจนกว่านะครับ ชัดเจนกว่าแบบนี้ถ่ายแนวนอนนะครับผม นะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe กันด้วยครับ ผมสวัสดีครับ